ดาวยูเรนัสโคจรรอบดวงอาทิตย์ในเส้นทางวงรีที่ใช้เวลาประมาณ แปดสิบสี่ ปีโลก ในการโคจรครบหนึ่งรอบระยะทางเฉลี่ยจากดวงอาทิตย์ประมาณ สองจุดแปดเจ็ด พันล้านกิโลเมตร สิบเก้าจุดสอง หน่วยดาราศาสตร์ ความเร็วเฉลี่ยในการโคจรของดาวยูเรนัสอยู่ที่ประมาณ หกจุดแปดหนึ่ง กิโลเมตร ต่อวินาที ลักษณะเด่นของการโคจรของดาวยูเรนัสคือแกนหมุนที่เอียงเกือบตั้งฉากกับระนาบวงโคจรโดยเอียงประมาณ เก้าสิบแปด องศา ทำให้ดาวยูเรนัสมีการหมุนรอบตัวเองในลักษณะเหมือนกลิ้งไปในวงโคจร ผลที่ตามมาคือขั้วเหนือและขั้วใต้ของดาวจะเผชิญหน้ากับดวงอาทิตย์เป็นระยะเวลายาวนาน ซึ่งแต่ละขั้วจะมีฤดูร้อน และฤดูหนาวที่ยาวนานถึง สี่สิบสอง ปี การเอียงของแกนหมุนนี้ยังส่งผลให้ดวงจันทร์และวงแหวนของดาวยูเรนัสมีการโคจรเอียงในลักษณะเดียวกันกับดาวยูเรนัสเองการโคจรของดาวยูเรนัสผ่านกลุ่มดาวจักรราศีใช้เวลาหลายปีและมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งอย่างช้าๆในท้องฟ้าเมื่อมองจากโลกด้วยระยะทางที่ไกลจากดวงอาทิตย์แสงอาทิตย์ที่มาถึงดาวยูเรนัสมีความเข้มต่ำมากทำให้สภาพแวดล้อมบนดาวยูเรนัสเย็นจัดอุณหภูมิเฉลี่ยของชั้นบรรยากาศบนอยู่ที่ประมาณลบสองร้อยยี่สิบสี่องศาเซลเซียสนับเป็นดาวเคราะห์ที่เย็นที่สุดในระบบสุริยะ